หากคุณกำลังเห็นคลิปนี้อยู่อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะ ชีวิตของเรานั้นจะเป็นอย่างไรกำลังใจจะเกิดขึ้นได้อย่างไรวันนี้ณัฏฐ์มีคำตอบให้กับการเดินทางของวันนี้ค่ะต้องบอกว่าใครที่กำลังใช้ชีวิตอยู่ วันนี้จะเป็นวันที่เรานั้นจะได้เจอโอกาสใหม่ๆได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆเป็นของตัวเองถ้าวันนี้คุณดูคลิปนี้แล้วอยากจะบอกเลยนะเราเจ็บปวดมานานเราเครียดมานานคุณกำลังได้รับโอกาสดีๆเกิดขึ้นในชีวิตค่ะจงรับโอกาสนั้นเอาไว้เพราะโอกาสนี้มันเป็นเพียงคุณเท่านั้นที่คุณนั้นจะได้ขอเพียงแค่เรานั้นเชื่อมั่นในตัวเองค่ะเชื่อมั่นว่าฉันทำได้เชื่อมั่นว่าฉันประสบความสำเร็จได้คุณจะสามารถได้รับโอกาสแล้วใช้โอกาสได้อย่างเต็มที่และเกิดคุณค่าที่สุดโอกาสนั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นได้บ่อยๆค่ะฉะนั้น อย่าเพิ่งรีบร้อน ค่อยๆมอง ค่อยๆเดินทางและเรียนรู้ ถ้าหากว่าคุณคิดดีแล้วตัดสินใจดีแล้วค่อยๆลุยค่ะเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะนำพามาให้คุณนั้นได้ทำอะไรที่เป็นตัวของคุณเองมากขึ้นฉะนั้นถ้าหากว่าวันนี้คุณทุกข์เกินไปเครียดเกินไปอย่าเพิ่งรีบร้อนอะไรค่ะค่อยๆกลับมาพิจารณาในสิ่งที่คุณมีและเห็นโอกาสที่อยู่รอบๆตัวนั่นจะเป็นหนทางที่จะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จได้ในวันนี้อย่างแน่นอนขอยืนยันค่ะถ้าหากว่าคุณกำลังเห็นคลิปนี้แล้วแล้วรู้สึกว่าชีวิตที่ผ่านมามันช่างยากเหลือเกินยินดีด้วยนะคะ ถ้าเรารู้จักตัวเองในวันนี้แค่เห็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นรอบๆตัวแล้วขอบคุณสิ่งนั้นคุณจะเจอโอกาสและมีความสุขได้กับวันนี้อย่างแน่นอนเป็นกำลังใจกับทุกคนนะคะลองพิมพ์มาให้ณัฏฐ์ฟังหน่อยนะว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดที่วันนี้คุณได้รับค่ะ